เอาละวันนี้วันอังคารข่าวก็จะเบาๆนิดนึงนะครับ สวัสดีครับ นี่คือรายการ Cryptonews Thailand และผมต้องเป็นผู้ดำเนินรายการอีกเช่นเคยนะผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับผมละวันนี้เราก็มาดูเรื่องเอลซัลวาดอร์กันนะเรื่องแรกเลยของเราเนี่ยเอลซัลวาดอร์นะครับผมก็มีผลสำรวจการใช้งาน Bitcoin เพียงแค่ 7.5% ของพลเมืองที่ใช้กันนั่นเองนะครับผมซึ่งแบบสอบถามนี้นะครับผมก็เป็นส่วนน้อยนิดนึงนะครับผมที่เขาคิดว่า Bitcoin เนี่ยเป็นจุดสนใจหลักสำหรับในประเทศ ในอนาคตนี้นะครับผมนะผลสำรวจใหม่นะครับผมก็ของพลเมืองเอลซัลวาดอร์เพียง 7.5% เท่านั้นนะครับผมที่บอกว่าเขาใช้ Bitcoin ในการทำธุรกรรมกันนั่นเอง การศึกษาครั้งนี้นะครับผมก็จัดทำโดยมหาวิทยาลัยฟรานซิสโกกาวิเดียหรือ UFG นั่นเองนะผมโดยผู้ตอบแบบสอบถามเนี่ยก็ได้ตอบแบบสอบถามเมื่อปลายเดือนกันยายนในปีนี้นะครับผมซึ่งเอลซัลวาดอร์เนี่ยไม่สนใจบิตคอยน์เลยใช่ไหมโดยผู้ที่เข้าร่วมนะครับผมก็อยู่ในระหว่าง 18 ปีขึ้นไปและนักวิจัยเนี่ยก็ได้พูดคุยเรื่องเหล่านี้นะผมถึง 1,224 คนซึ่งส่วนใหญ่มีอายุระหว่าง 18 ถึง 29 ปีคนส่วนใหญ่มากกว่า 71% เนี่ยจะอาศัยอยู่ในเขตเมืองและส่วนใหญ่เนี่ยเขาเนี่ยทำงานแบบเต็มเวลานั่นเองนะ full time นะฮะผมร้อยละ 92 ตอบว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้ใช้บิตคอยน์ในการทำธุรกรรมเลยโดยร้อยละ 0.5 ตอบว่าไม่รู้ในคำถามไม่เข้าใจในคำถามแสดงว่าเขาไม่รู้จักบิตคอยน์เลยด้วยซ้ำไปนะฮะแล้วทีนี้สำหรับคำถามนี้นักวิจัยก็ยังได้ถามคำถามผู้ตอบแบบสอบถามอีกว่าอะไรควรจะเป็นจุดเน้นสำหรับในการใช้ในอนาคตของประเทศสำหรับคำถามนี้นะผมผู้ตอบคำถามเพียงแค่ 1.3% เท่านั้นที่ตอบว่าบิตคอยน์โดยส่วนใหญ่แล้วตอบว่าเอลซัลวาดอร์นั้นควรเน้นการศึกษาหรือการส่งเสริมอุตสาหกรรมมากกว่าอันนี้ก็จะเป็นโพสต์ของประธานาธิบดีเอลซัลวาดอร์นะครับผม we just accept offer the debt repurchase totally 900,000 เท่าไหร่ 940,000 กว่าล้านนะครับผมดอลลาร์ใช่ไหมนี่ก็คือเป็นการ น่าจะเป็นการเสนอสำหรับกู้ป่ะใช่ไหมตรงนี้นะครับผมแล้วในหัวข้อถัดไปนะครับผมคะแนนสำหรับในการอนุมัติบูเคเล่ยังสูงอยู่อันนี้ก็แม้ว่าดูเหมือนว่าจะไม่สนใจนะครับผมคนในประเทศเนี่ยไม่สนใจบิตคอยน์นะครับผมแต่ผู้ตอบแบบสอบถามเนี่ยก็ดูเหมือนกับว่ามีความหวังในการสนับสนุนโทเค็นรายใหญ่ที่สุดของเอลซัลวาดอร์นั่นก็คือประธานาธิบดีนายเยบบูเคเล่นั่นเอง ก็คือคนที่เสนอเนี่ยคนนี้เป็นประธานาธิบดีที่เอาบิตคอยน์เนี่ยมาใช้ back การเงินของเอลซัลวาดอร์นั่นเองนะครับผมเมื่อถูกขอให้ลงคะแนนผลงานของบูเคเล่เนี่ยที่ผ่านมานะครับผมในตำแหน่งประธานาธิบดีโดยใช้มาตราอัตราส่วน 0 ก็คือแย่ถึง 10 ก็คือยอดเยี่ยมโดยคะแนนเฉลี่ยของเขาเนี่ยอยู่ที่ 7.43 นั่นเองนะฮะคือเป็นคะแนนที่ค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมเลยสำหรับคนที่ทำงานในรัฐบาลนี้นะผมซึ่งรัฐบาลของเขาเนี่ยก็ได้คะแนน 7.49 ตามอัตรามาตราส่วนเหมือนกันนะผมโดยสมัชชาแห่งชาติเนี่ยได้คะแนนลงไป 6.94 ตามลำดับเลยแสดงว่านายยิปนี่ก็ค่อนข้างที่จะเป็นที่นิยมพอสมควรนะครับผมแล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะกล่าวว่าเขาเนี่ยมองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตประเทศโดยประมาณว่า 80% บอกว่าพวกเขาเนี่ยเป็นกลางหรือมองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์การเงินของประเทศสำนักงานข่าวท้องถิ่นที่เป็นภาษาสเปนนะครับผมก็ได้ระบุว่าจนกระทั่งถึงตอนนี้อัตราการยอมรับบิตคอยน์ของในหมู่เอลซัลวาดอร์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 20% ของประชากรนั่นเองและการศึกษาที่คล้ายกันตรงนี้นะผมก็ตีพิมพ์เมื่อประมาณมกราคม 2024 ที่ผ่านมานะผมโดยโจเซ่ เซมอน แคเนส Central America University หรือ UCA ก็ได้รายงานอัตราส่วนการยอมรับ Bitcoin อยู่ที่ 10% นั่นเองนะผมมากกว่าด้วยแต่อย่างไรถึงก็ตามนะครับผมจะชี้ให้เห็นได้ว่าการลดลงอย่างรวดเร็วของการสำรวจในการดำเนินที่ผ่านมานะผมตั้งแต่ปี 2022 และ 2021 เนี่ยแสดงให้เห็นว่าการใช้งาน Bitcoin เนี่ยยังอยู่ที่มากกว่า 20% และมีความคาดหวังเล็กๆน้อยๆนะผมสำหรับความสนใจ Bitcoin ที่จะเพิ่มขึ้นโดยสำนักงานข่าวตรงนี้ก็ได้กล่าวกันไว้และเมื่อไม่นานมานี้บูเคเล่เนี่ยก็ได้ยอมรับว่าเขาเนี่ยคาดหวังว่าอัตราการยอมรับจะสูงขึ้นเมื่อเขาเสนอร่างกฎหมายที่ให้ Bitcoin เนี่ยเป็นเงินชำระหนี้ได้ตามกฎหมายในเดือนกันยา 2021 ที่ผ่านมาแต่อย่างไรก็ตามนะครับผมอัตราการยอมรับที่ลดลงเนี่ยก็ดูเหมือนกับว่าช่วยทำให้เอลซัลวาดอร์เนี่ยประสบความสำเร็จในการคุยกับกองทุนระหว่างประเทศ IMF นั่นเองนะผมซึ่ง IMF ครั้งนี้นะครับผมครั้งหนึ่งเนี่ยมีความสงสัยอย่างมากเลยเกี่ยวกับเรื่องของการนำแผนของ Bitcoin เนี่ยมาใช้ในประเทศในเอลซัลวาดอร์ซึ่งระบุว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย IMF เนี่ยไม่พบความเสี่ยงทางการเงินที่เกี่ยวกับเรื่องของ Bitcoin ในประเทศอเมริกากลางแห่งนี้เลย ก็ครั้งก่อนนะผม IMF ก็ยังบอกว่าเฮ้ยมันเสี่ยงนะอะไรอย่างเงี้ยจะใช้จริงหรออะไรอย่างเงี้ย เขาก็ยังอยากจะให้ใช้ดอลลาร์สหรัฐอยู่ดีนั่นเองมาเรื่องถัดมานะครับผมเรื่องของ TD Group ไม่ได้เปิดเผยกิจกรรมคริปโตที่น่าสงสัยตามที่ FinCEN กล่าวนั่นเอง TD Bank เนี่ยก็ได้จ่ายค่าปรับไป 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับผมหลังจากการละเมิดบทบัญญัติ AML ตามรายงานใหม่ของ Financial Crime Enforcement Network หรือ FinCEN นั่นเองระบุว่า TD Bank เนี่ยไม่ได้เปิดเผยกิจกรรมที่น่าสงสัยที่ผ่านมาเลยเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการแลกเปลี่ยนเงินสกุลดิจิตอลทั้ง 2 แห่งเลยนะฮะตามรายงานของ FinCEN เนี่ยก็ได้ระบุว่าการแลกเปลี่ยนเงินสกุลดิจิตอลเกี่ยวข้องกับ TD Bank เนี่ยตามรายงานของวันที่ 10 ตุลาคมที่ผ่านมานะผมก็ TD Bank เนี่ยก็ได้ประมวลผลทางด้านธุรกรรมมากกว่า 2,000 รายการระหว่างเดือนกรกฎาคม 2023 ถึงเมษายน 2024 โดยบริษัทเนี่ยก็ไม่ได้เปิดเผยชื่อลูกค้าที่เป็น C <laughs> ซึ่งมีมูลค่ามากกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์นั่นเองเนี่ย Customer Group C นะครับผมที่เขาประกาศเนี่ย หน้าตาก็แบบประมาณเนี้ยเนี่ยอันนี้คือเป็นโพสต์ของเขานะฮะโพสต์รายงานนะเนาะรายงานกว่า 90% ของเงินทุนเหล่านี้เนี่ยมาจากการแลกเปลี่ยนเงินสกุลดิจิตอลทั้งที่ตั้งอยู่ในสหราชอาณาจักรนะครับผมก็หรืออังกฤษนั่นเองนะก็ในขณะที่ 60% เนี่ยของเงินที่ถูกโอนออกไปสถาบันการเงินโคลัมเบียที่บริการสินทรัพย์ดิจิตอลอีกด้วย รูปแบบตรงนี้นะผมเป็นกิจกรรมที่เปิดเผยให้เห็นว่ากลุ่มลูกค้า C เนี่ยดำเนินการโอนเงินโดยเฉลี่ยมากกว่า 100 ล้านดอลลาร์ต่อเดือน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอำนวยความสะดวกด้วยการซื้อขายเงินสกุลดิจิตอลของบุคคลที่ 3 และเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรม และเขตอำนาจศาลที่มีความเสี่ยงสูงอย่างเช่นโคลัมเบีย จีน แล้วก็ประเทศตะวันออกกลาง โดยฟินเซนเนี่ยกล่าวว่าอย่างไรก็ตามนะเอกสารนี้เบี่ยงเบนไปจากเอกสารแนะนำกลุ่มลูกค้า C ไปอย่างมาก โดยที่ว่าไม่ได้ระบุว่าโคลอมเบียหรือจีนเป็นเขตอำนาจศาลคาดว่าจะดำเนินการทำธุรกรรมข้ามพรมแดนนั่นเอง การทำธุรกรรมข้ามพรมแดนเนี่ยเราก็มีเรื่องของจีนโคลอมเบียอะไรเงี้ยนะผมแล้วก็ตะวันออกกลางอะไรเงี้ยอาจจะมีเรื่องของการส่งเงินให้กับผู้ร้ายนั่นเองนะฮะซึ่งหน่วยงานกำกับการดูแลทางการเงินก็ได้ระบุกับกลุ่มลูกค้า C ที่ได้รับเงิน 650 ล้านดอลลาร์จากแพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนเงินสกุลดิจิตอลนะครับผมระหว่างประเทศ ซึ่ง TD Bank เนี่ยก็ไม่ทราบวัตถุประสงค์แหล่งที่มาที่ไปของเงิน แม้ว่ามีเงินจำนวนมากจากแหล่งที่ไม่ทราบแน่ชัด แต่ว่า TD Bank เนี่ยก็ยังคงดำเนินธุรกรรมสำหรับกลุ่มลูกค้า C ตรงนี้ รวมถึงอำนวยความสะดวกในการโอนเงินมากกว่า 420 ล้านดอลลาร์ให้กับสถาบันการเงินให้กับบริการเงินสกุลดิจิตอลในเขตอำนาจศาล และรายงานระบุต่อว่าแม้ว่าไม่มีกรอบการดูแลกำกับเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินดิจิตอลนะครับผมแต่ฟินเซนก็ยังระบุว่านโยบายระดับสูงที่เป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยจะจำกัดให้ธนาคารเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินเสมือนจริงนั้นน่ะบ่งบอกว่ากำหนดให้สำหรับการควบคุมและการตรวจสอบเพิ่มขึ้นบางประการนะด้วย และหลังจากนั้นนะผมธนาคารเนี่ยก็ได้ล้มเหลวในการรายงานกิจกรรมที่น่าสงสัยตรงนี้ จนกระทั่งจากที่ได้รับการสอบสวนในหน่วยงานบังคับการใช้กฎหมายเนี่ยหลายครั้งเนี่ยก็เกี่ยวกับเรื่องของลูกค้า C ตรงนี้ด้วยนะฮะ C level ตรงนี้ แล้วธนาคาร TD ยอมจ่ายเงินหรือเปล่าก็รายงานของที่ผ่านมานะผมเกือบ1สัปดาห์เนี่ยหลังจากที่สถาบันการเงินแห่งนี้นะผมยอมรับว่าเขาเนี่ยได้ละเมิดบัญญัติการต่อต้านฟอกเงินนั่นเองนะแล้ว TD Bank เนี่ยก็ตกลงว่าจะจ่าย 3,000 ล้านดอลลาร์เนี่ยให้เป็นค่าปรับนะผมกับการยอมความหน่วยงานกับภาครัฐนั่นเองนะซึ่งธนาคาร TD เนี่ยก็ได้ให้ความสำคัญในการเติบโตในการอำนวยความสะดวกสบายในการปฏิบัติผูกพันตามกฎหมายนะครับผมฟิลิปอาร์เซลิงเกอร์อัยการของสหรัฐเนี่ยก็ได้กล่าวว่าจากความล้มเหลวในการกำกับดูแลที่มากมายและคลุมเครือทำให้ธนาคารจงใจ ละเลยที่จะตรวจสอบธุรกรรมมูลค่านับพันล้านล้านดอลลาร์รวมถึงธุรกรรมเกี่ยวกับเรื่องของ ACH ประเทศที่มีความเสี่ยงสูงและก็ธุรกรรมแบบ Peer-to-Peer ซึ่งเป็นเงินนับร้อยล้านดอลลาร์จากการฟอกเงินไหลเข้าสู่ธนาคารรวมถึงผู้ค้ายาเสพติดข้ามชาติอีกด้วยก็คือพูดง่ายๆคือไอ้เงินจำนวนนี้มันเป็นเรื่องของพวกผู้ก่อการร้ายซะส่วนใหญ่นะผมแล้วก็ไม่ยอมเอา transaction พวกนี้ไปให้กับหน่วยงานที่เขาตรวจสอบนั่นเองก็เลยโดนปรับเอาว่ากันเถอะคือเอาว่าง่ายๆเนี่ยคริปโตเนี่ยอยู่ในระหว่างแบบเทาๆอยู่นั่นเองนะครับผมแต่ว่าเขาก็ยังให้อยู่แบบต้องมีกฎหมายในการต่อต้านฟอกเงินนั่นเองนะถึงจะอยู่กันได้ ก็โลกนี้ก็ไม่ได้อะไรมากมายนะผมเกี่ยวคริปโตจริงๆแล้วเนี่ยคริปโตก็เป็นเครื่องมือตัวหนึ่งสำหรับเรื่องของโลกการเงินที่สามารถโอนเงินได้เร็วมากเลยนะฮะก็เอาไปไว้ใช้งานให้ถูกที่ควรนะเนาะถ้าเกิดว่าไม่อยู่ที่ถูกที่ควรเนี่ยมันก็จะ ส่งผลทำให้ตลาดเนี่ยหรือไม่ก็โลกการเงินเนี่ยมันก็ทำให้มี เหลือบไหลสังคมเนี่ยมาใช้งานได้นั่นเองนะครับผมโอเคก็ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะผมหวังว่าจะเป็นข่าวที่ สามารถอ้างอิงอะไรได้กันนั่นเองนะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับ